หนังหนังเน่า
ยามลมโซยมาข้าจะหน่วงหนัก คิดถึงลังคำก่อนนั้นเคยลำโซย ก่อนละสุขละสันไม่เจอเลยไม่จำที่เคยสวน สาวลำมวนคำก่อนนั้นเคยลำโซยลมโซยมา เธออยู่ หนใด
ชวดชวด
ว่าเอง
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนบรรยากาศตอนเที่ยงอยู่เถียงนากลางทุ่ง ลมแห้งแห้งจนว่าหนาว
สวัสดีพี่น้อง กำลังนอนถ่ายกับแกงหน่อไม้
โอ้ยเฮาบ่ได้สิแล้วยายรุ่น
แล้วอะไรที่ปกอะไรในนานี่ก็รวยรวยอยู่นี่
มาดูว่ากับข้าวตอนเที่ยงมีอะไรมั่ง
แน่ลมพัด
แกงหน่อไม้ฝีมือยายรุ่นอื้อหือใส่ข้าวเบื่อใส่
ผักกระแยงลงไป
ปลาแดกใส่ผงนัวเรียบร้อยตามด้วยผักกะแยง
มีแต่สิปรุงนะบาดนี่
มามาพี่น้องจ๋าอาหารเที่ยงเมนูบ้านๆอาหารแซ่บๆแกงหน่อไม้
อื ม
มีเห็ดปวกใส่น้ำแซ่บแกงใส่เห็ดปวกเนาะ เบิ่งได้พี่น้องอื้อหือ
ปรุงเด้อบาดนี่
ซิมซิมซิม
กินแล้วนะ
หอมกลิ่นปลาแดกหอมมันผักกะแยงบ้านเรา
จางให้เข้ม
จับอยู่แน่นะ
พอบ่
แซ่บอยู่จางหน่อยหนึง
อืม น้ำน้ำปลาแดก
ทางนี้ก็จะเป็นอ่าย่างหมูเนาะ
ปรุงได้ลวกว่าเบิ่งบาด
นี่ แล้วก็จะมีลวกปลาหมึกด้วยนะจ๊ะ
ใส่บ่เอาเกลือนะเฮ้ย เกลือแจะลงหน่อยหนึง น้ำตาลใส่ปรุงเลยเด้อ
ปรุงรส หิวข้าวแล้ว
พอพอทั้งหลายสิ่งจะน่าสิว่าเข้ม
เด็กๆนอนกองอยู่
มันนอนได้บ่ายโมง
แกงหน่อไม้กินกับมะกะถินกับผักแวนพี่น้อง ผักธรรมชาติ มุ้ยผักบุ้งเนาะ
ไปลงมา บ่แซ่บนะพวกบกมันซื่อๆ
เดี๋ยวจะมีเมนู ลวกปลาหมึกด้วย โลกาขึ้นมา
นี่ตัวมันแซ่บนะเฮ้ย
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
เผาตัวนี้ มันแซ่บ ตักถ้วยเด็กบ่เฮ้ย เอาชมถ้วย
ตักสองถ้วย
เฮ็ดช่องฟ้าบ่
จาก อุ้ยลมเย็นเย็นบรรยากาศดีวันนี้ไม่เห็นแสงแดดนะ
เย็นลายจนนั่นได้คิด
ฝนตก
เดี๋ยวหน้า
นี่นะ
ใส่ถั่วเนาะ อ่านี่ เดใส่ขางพี่ก็ได้นะ บ่วงเฮาอยู่ซิเลอะบัดนี้ โอ้ยเมื่อยดังถ่ายกินข้าวไปจ้า
ลวกปลาหมึกท่านผู้ชมสุกเรียบร้อย
สุกเรียบร้อยเด้อค่ะ
ปลาหมึกนะจ๊ะ
เอายังมาขังเลิกขนาดนี้นะ มันลมพัด
แต่ละเทื่อนั้นนี่
หลายคนบอกว่าโลกาคือได้ปลาหมึกกินพะนะ
โอ้ย
ฝนตกมันเลยขึ้นพี่น้อง
ฝนตกฝนตกกับป่าขึ้นตัวเนาะ
<laughs>
สั่งให้แผนลงงม
นี่ยายรวยยายรวยหัวขวัญฝนตกแล้วปลาหมึกขึ้นแล้ว
ว่า ว่าจะกินปิ้งไก่อันหมูมันกินเกลือเบิดแหละ
อืม
มันจะเกลือคอกมันมันจับปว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 บ
หมูกินไก่
โอ้ยมันกินตลอดหมูไม่ใหญ่นะว่าแต่เขาคอกมัน ที่เขาได้หลายจักแตกข้างในบาทนี่ตะกี้เต็มคอก
อ่า
ปลาหมึกท่านผู้ชม
ตั้งเทื่อถือตัวใหญ่ชุบบ่ได้กินมันกินบ่เบิด
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กับข้าวอาหารเที่ยงวันนี้นะจ๊ะ มีปิ้งหมูแกงหน่อไม้ ลวกปลาหมึก กินแล้วก็สิมีอันประเภทอ่าของส้มของหวานต่อพี่น้อง
ไปบ้าน
กับข้าวบ่ได้มีแค่นี้เนาะอันนี้แค่ เชิบเชิบก่อน
เชิบเชิบ
เดี๋ยวมีส้มมะข้อมีหวานมะแตงสุกพร้อม ไปยกไป
บ่พอแล้วอ้าย ที่บ่ปิ่นใส่
อื้อ
โอ้ยช่วงนั้นมันสิ
เฮาบ่
หือ
บ่ปูดบ่ช่วงในสารในทงน่ะ
หยัง
กูปรุงไข่มาแต่เฮือนบ่มีน้ำมันปรุงแล้วอยู่เฮือนว่าสิทอดมื้อเช้านี่
ยกไป
ไปแต่สิได้กินแท้ เออช่วย
เลยถือมาแล้วมันจะมาทอดอยู่เที่ยงยังมีค่าทงน่ะ
ทอดทอด เอาวางนี่
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
บะเลงเลย
action
ลงมือก่อนเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า
ป้าลุง
เออขม
เนาะปะ
ครับเฮ้ยแท้
เอากับเจ้า
สวัสดีตอนเที่ยงท่านผู้ชมกินข้าว
แม่
แกงหน่อไม้หน่อไม้กันในก่อนก็บ่ได้อึดน้องพี่น้อง
เขาบอกเอาอันหนึ่ง
ไม่ได้ครับ
หน่อไม้ไร่ได้หลายบ่ได้จะรวย
อืม
ในสวนในสระมีหอดหน่อไม้ไร่หน่อไม้บกหน่อไม้ป่า
ดูลง
พูนกินกับผักแว่น
มันป้าน่ะบ่เอามันขม
เอ้าทำไมนี่คุณได้กิน
เฮ้ยไม่มากกว่านั้น
ลมเย็นเย็นพี่น้อง
ยังไง
กินข้าวกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิไปนอนไกวเปนี่แหละหมองนอนเพิ่นนี่
เดี๋ยวที่ทะเลของเขาด้วย
จักตื่นแล้วจังลงไปโลกาใหม่
ก่อนทางป่า
วันนี้กินข้าวเที่ยงอยู่เถียงนาพาสุข
เขาเรียก
บรรยากาศดีลมเย็น
อืมม่วนโดยผักผักอันแว่นพี่น้อง
ยำเขา
อืม
กินแบบนี้
อืม
ยายรวยเพิ่นกินกับอ่าต้นแขวพืม
มันหอมนะคะแซ่บ
มักไปมักมัน
พอพักกิน
พูดแบบตอนนี้
ข้อยเพิ่นมากินกับผักกะเดาเด้ ยอดกะเดาลนไฟอ่ะกินกับแกงหน่อไม้น่ะแซ่บเด้พี่น้องมันสิหอมแต่มันก็ขมนิดๆอยู่ขมอยู่แต่มันหอมแซ่บเข้ากันเด้ บางคนก็สิกินกับใบอันหวานตุหมูบ
ยังหวานเสมอเออ
มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
คุยกับเผ็ดเนาะมันนิ่มเนาะ
อืม
เอาเค็มๆครับเลย
อืมเสียแต่เจ็บแขนมันกินหยำงอมงงับ หยำไว้ก็ได้เจ็บจังน้อยพักแหวนพืชคนละหนึ่งกำลังมอย
มาสิหยับก่อนนะ
ผักแว่นก็คมบอกเออเค็มอะไรนะเออเค็มใส่เกลือ
ไอ้ว่าสิหยับก่อนแม่
แซ่บแซ่บพี่น้อง ทำยังไง
อันที่แซ่บนี่หิวข้าว
อืม
กว่าสิได้กินกันจนบ่ายโมงท่านผู้ชม โพดโพ กว่าสิเฮ็ดกับข้าวแล้วมันลมแล้วแบบว่าเตาก็มันบ่ร้อน
เห็ดคำใหญ่ๆเลย
แกงหน่อไม้
ใส่ใช้หมอผักแหวกินผักเบยนี่อ่ะ
ของแซ่บ
กินง่ายๆพี่น้องแต่ว่า
ใส่ไว้จะหน่อย
แซ่บแน่นอนอาหารบ้านเฮาเนาะ นี่แหละ
ต้นหอม
ไม่แซ่บอาหารบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย
แซ่บสุดก็แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง เสียดายปิ้งหมูบ่มีตำบักหุ่งพร้อม
ลุกมาอืม
อืม อืม
วันนี้ซิมอนพรชัยมาอันลกก้าพี่น้อง ลกก้ารับจ้าง ได้ผู้ละจักมัดละซิมอนพรชัย
สิบห้าได้สิบเจ็ด
ซิมอนได้สิบห้ามัดพรชัยให้ก็ได้สิบเจ็ด
บวกกันเป็นเท่าไหร่
มันมัดละหาบ่
ฮะ
<laughs>
สิบห้ากับสิบเจ็ดบวกกันเป็นเท่าไหร่
บ่จัก
ตอบ
อ่าผมบ่จัก
เดี๋ยวก่อนมอน
ตอบไม่ทำ
เป็นเท่าไหร่
หากับสิบเจ็ด
สิบห้ากับสิบเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวผม ไป
สองสิบห้า
สามสิบสอง สิบห้าบวกสิบห้าก็สามสิบ แล้วมันเศษสองก็ได้เป็นเจ็ดนะ ก็สามสิบสองเขาไล่เวลาบวกไล่เอาแต่หัวหัวใหญ่มัน ตัวน้อยมันก็ปาไว้ก่อน เอามาบวกนำหลัง
น้อยมันสองปี
จังบวกไว
อืม
แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงน้อยพี่น้อง
ใจเลย
ถ้ามันมีเห็ดปวกใส่แซ่บได้แกงใส่เห็ด
อืมเห็ดปวกแกงเห็ดปวกเลย
ไม่ก็เอาแต่เหี่ยวมันเถอะมันเหี่ยวมันคือเหี่ยวคือละตัวต่ำบ่เอา
มื้อนี้ลกกาเบิดมื้อพี่น้องมื้ออื่นก็สิได้ดำเบิดมื้อเนาะ คิดว่าเบิดนี่น่ะพอบ่
อ๋อ
ยกทั้ง
ยังเหลือนาบ่กี่ไร่เนาะมันก็น่าสิพออยู่
ดำห่างๆใส่หน่อย
มันบ่ได้เปลืองปานนั้นดอกลกบ่ทันได้จักว่าได้ฮอด สองร้อยมันบ่จัก
กะใหญ่มันใช้ได้บ่ได้อะมัน
ใส่สองกิ๊บ
คือจัง อืมสองอีก
พ่อกับยิบไป
เหลือแต่นาให้น้อยบ่มีนาให้ใหญ่นะ มีแต่ตะกร้าแหละที่ใหญ่
เรียกเราชนเลย ทางผมจะให้น้อยนะกว่า
สดประมาณ
ลุงเลินเพิ่นก็ดำนามื้อนี้แต่ว่าอั่น พ่อสวรรค์ไปซอย ซอยดำ เพิ่นก็สี่คนแล้วลูกเพิ่นก็มาดำนำ แต่ว่าที่เหลือก็มาลกกาให้พี่พาลกกาให้มันเบิดแล้วก็สิได้ไถตะกร้า
มาดับแล้วเราก็มาดับให้มันแม่ก็ได้ค่ะ
มื้ออื่นก็จะได้ดำนา แซ่บบ่ซิมอน
แซ่บ
แซ่บ
จบแล้ว
เขาบ่เคยปฏิเสธเรื่องกินเนาะพากินหยังกินได้เบิด อยู่เฮือนเขาขนาดต้มมาม่าซุมื้อเขายังกิน
คืน
ต้มมาม่ากับข้าว
คืนนี่ต้มหอยเบิดสองหม้อ
มื้อเช้านี่ก็ต้มหอยให้แม่เพิ่นเอาหอยมาถังหนึ่ง อ่าเจแลเพิ่นไปอั่น
ลงฝากของ
ไปเยี่ยมปู่เพิ่นปู่เพิ่นป่วยแล้วเพิ่นเอาหอยมาถังหนึ่งมื้อเช้าพากันต้มเต็มหม้อบักใหญ่
ไฟโขกบ่
ใส่ใบส้มเสี้ยว
เชอรี่อ๋อบ่อยาก
เฮ็ดแล้วได้กินซิมอนมื้อเช้าหอยนะ
จี้ขึ้น
อืม
ต้มหอยจี้มาย่าง
ต้มแล้วก็ อ่ะ
ฮะ
จิ้มแจ่วบ่สุก
ต้มแล้วก็ไปย่าง ต้มแล้วก็จิ้มไปย่าง
อืม
อ่าเสียบย่าง
ก้อยก็แซ่บคือกันต้มแล้วก็จิ้มออกมาแล้วก็ซอยๆนั่นไปก้อย ใส่ข้าวคั่วหัวหอมมะนาวอะแซ่บคือกัน เพิ่นว่าต้มแล้วเพิ่นไปเสียบย่างว่าซั่น
มันจะกินกับแจ่วแบบแซ่บ
แจ่วขิงแหมที่ใส่ขิงอะแซ่บเดะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเถียงนา อุ่นลมแรง ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง นี่ บรรยากาศรอบๆก็ ฟังเสียงเขียดไปพร้อมเนาะ อืม มืดฝนอยู่เด้ สงสัยสิตกมาอีกรอบมื้อเช้าจนสายจนเก้าโมงเนาะฝนตกปรอยๆ
นั่งบ่แล้วเลยครับ เจ็บแล้ว
ทางนี้ก็กินข้าว
เออวัน
กินที่ว่าถั่วยังลวกเลยเนาะ มันตอนใหญ่ยัง มันน่าอยู่
มันหอนเนาะมันขม พอคือนั้นเป็นเราลงเด็ด
เจ็บแล้ว
สรุปตอนแลงสิไปดำอยู่บ่นี่
จักมาลวกเบิ่งน้ำก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อน คันบ่มีก็เป้งจากให้อันนั่นแหละ
โอ้ยหายแล้ว
ให้ดำแล้วนะ
เอ้ย
ความ
ว่าตอนแรกนะว่าพอมันเหลือบ่หลาย เลยว่าสิอั่นแบ่งให้เด็กๆไปดำ ดำนา จักไร่สองไร่เนาะ แล้วทีมลกก็สิได้ลกมันเบิด มื้ออื่นก็คันหลายคนก็สิได้แล้วมื้ออื่น
น้ำตาลไม่กินแล้ว
อืม เดี๋ยวจะกินสมุน
มันอยากกันทำไม
อืม สมุนอุ่นท้องเดี๋ยวมาลงน้อง
ซีมอนเมาให้มันแล้วมื้ออื่นเด้อดำนานะเดี๋ยวมื้อฮื้อข้อยสิพาไปเลาะป่า เออ ไปเลาะป่ากินหมากพริกพวน
อืม
เจ้าน่ะบ่ได้ไปยุงมันหลาย
ก่อนที่เอาไปรถ ที่ควรมาจุก
มันแบบ
ไม่ใช่
สิพาเด็กๆไปหาหน่อไม้ เจ้าก็นำหวยไหลเทินๆบ่จัก
ว่าพี่พวนช่วงยามเกี่ยวข้าวบอก
บ่แล้ว
มาแล้ว
ย่ามดำหน้าแล้ว
เขาแล้ว
ไอ้ถ้าดำหน้าเจอแล้ว
ยังไปลงเรื่อย
ย่ามห่อเข่าในวัน
ไปลงเรื่อย
มันจะยกแล้วว่าเนี่ยบอกว่าได้ปิ้งเขาก็เป็น
เก้า
ปากเพิ่มมัน
เอามากิน
กินสม
โอ้ย
สวย
เมื่อวานไปตึกแหได้ปลาโตซิมอน ฮะ
เจ็บตัวลูก
บ่ได้นับอ่ะ
แล้วเราสวยสวย
แสดงว่าได้หลายบ่บ่ได้นับนะ
มันป่าหน่อยเลยบ่น่าปฏิ
มันสวยหน่อย สวยหน่อยหน่อย
ได้ปลาซิวบ่จักไปตึกหอยนะฮะ
อืม
ไปหาตึกแหมาบ่ได้กินอัน
หอย
ต้มหอยจิ้มหอย
จบมา
วังนะหั่นมันก็หอยหลายแล้ววะ มองเฮาไปหาหน่อไม้น่ะแหม
อืม ยาก
แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ปลาหมึกได้กินมันหลายซิมอน บ่ได้กินง่ายๆนะปลาหมึกนะ
บ่มัน
นานๆทีสิมีโอกาสอันนี้บ่มีซื้อมาตั้งแต่บ่ทันได้ดำนา
บ่ผ่านมัน
ซื้อมาไว้ให้คนดำนากินแต่ว่าบ่มีผู้กินเนาะปลาหมึกบ่แม่นบ่มี
เอา
ช่วงนะ
ผู้กินเขาเจ้าบ่มีเวลาเฮ็ด
ง่าย
ปลาหมึก มันต้องย่างกินเนาะจั่งแซ่บปลาหมึกน่ะแหม เสียบไม้แล้วก็ย่างกินร้อนๆน่ะแหม
มื้อแรก
แซ่บ
นั่งอยู่ตัวหนึ่งมื้อแรก
อ่ะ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 กินไปก่อน
เห็นมัน
เดี๋ยวแล้วดำนาสิเลี้ยง
หนึ่งนะครับ
เลี้ยงงัว เลี้ยงหยังก็จั่ง
หาเลี้ยงงัวใช่ไหม
ผู้ใดสิเลี้ยงงัวดำนาแล้วนะฮึ บ่ทำ
ลองทำนะ ลองทำอย่าง
ที่
แผนกเลี้ยงงัวบ่
นี้
น้องเมยยายบุญ
ต้มแกงเส้นหน่อย ถ้าปลาจะคือบ่กินกับแกง
กิน
แซ่บบ่
ครับ
กินเอาแวะ
แต่ละคนสังเกตเบิ่งพี่น้อง
กินเบิด
กินข้าวเป็นตาแซ่บ
อืม
นี่ให้ต่อเดือดลายก็บอก
แต่ว่าปิ้งหมูหมดแล้ว เนาะ
กูปิ้งไว้มันจะเอา
เออยังยังอยู่นะยังบ่ทันปิ้งเบิด
อืม
ฟ้าวหิวข้าวก็เลยปิ้งบ่เบิด
ตัวทอดไว้อะไรข้างก็เจ้าไว้ทำไปกินแล้ว
ใช่ไหมมันเบิ่งที่เขา
อืม
ลมเย็นเย็น
มันเป็นมันเป็นที่อะไร
บรรยากาศดีดีอุ้ยแตงโมหั่นน่ะบ่ลงมาผ่า ขึ้นไปเอาเมย น้องเมยน่ะขึ้นหารอบแล้ว
ลายลบเหรอคะ
แตงโมน่ะยังเหลือสองลูก
ก็เห็นนะ
เนาะ
เราขึ้นไปหาเลย
เวลาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆจั่งซี้กินหยังก็แซ่บตั่ว
เดี๋ยว
แต่ว่าของกินนำอลอกอารมณ์ก็ยังยังอยู่
เติมจักหน่อย
เออแบบ
เออมันยากแบบ
บ่สิหยังปล่อยเอา
ยังมากไม่สิอ่ะอะไร
ปากตีนกระต่ายกระต่าย
อืมเขียวให้
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิแบ่งกันว่าซั่น ถ้ามีน้ำหลายก็สิไปดำนาส่วนหนึ่ง ลกกล้าส่วนหนึ่งเนาะ เพราะว่ากล้าก็สิเบิดยังบ่หลาย
กินเข้าไปแซ่บเลย
มาคนไทย
กินสดเข้าไป
ไปดำหน้าซอยเด้อ
พอสดน้ำไม่ไล่ชู
เข้าไป
เขาเอิ้นว่ากินข้าวหิว
พอสดน้ำไม่ไล่
แซ่บเลยนะบอกมันไม่ไหลมันหอม
อืม
เบิดปลาหมึกชูไปเนี่ยเบิด
ผมจักหน่อย
นี่เรา
ปิ้งหมู
วันนี้ซีมอนพรชัยมาในฐานะรับจ้างนะพี่น้องมาลกกล้ารับจ้าง
สองอย่าง
เออ หาเงินซื้อเบ็ดกบว่าซั่น พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจกินข้าวแล้วก็สิแยกย้ายกันไป ลกกาดำนาคือเก่าพี่น้องไปแล้วสบายด
สี บายดี
สบายดี
อื้อหือ
ยับเข้าชิมอนยับเข้า
ยังบ่มีผู้ใดออกมีแต่ผู้ยับเข้า
มาที่ปีกด้วยก็ อืม เอาไปถึงเนาะ
ถ้ากินปิ้งหมูอีกรอบสองนี่กำลังไปย่างอีกรอบ ปิ้งบ่ทันแล้วเพราะว่าหิวข้าว
ม่วนเข้าไปดอกแหวนชู
เป็นแบบมึงกินผัก
กินเข้าไปชู
ผักมัน